สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะตอนนี้อยู่กับเกม SD Gundam G Generation ETERNAL นะฮะ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนะรีวิว Gundam นะครับ ตัว Barbatos ร่างที่ หก นะครับ Gundam Barbatos หก Form นั่นเองนะ เอ่อมี EX ตามหลังด้วยนะ ก็จะเป็นระดับ UR นะครับ สาย tank นะครับ ในเกมนี้จะเรียกว่า Durability ก็คือจะมีความสามารถในการที่จะ support defense คือพุ่งไปรับ damage แทน เพื่อนในปาร์ตี้ได้นะครับ นะมาดูกัน ที่ skill นะ ขออนุญาตเหมือนเดิมนะ มันต้องไปดูที่ตอนที่ max upgrade ที่สุดแล้วกันจะได้รู้ว่าทำอะไรได้บ้าง <coughs> ก่อนอื่นนะครับ ขอพูดถึงเรื่อง base stat ก่อนแล้วกันนะ ตัว Barbatos เนี่ย ผมเอาไปเทียบกับ แทงตัวอื่นๆที่ผมมีนะ ตัวอื่นก็ ดูจาก ความสามารถแล้วเนี่ย Barbatos จะเด่นในเรื่องของ ค่าพลังโจมตีนะครับ ที่สูงกว่าแทงตัวอื่น คือแทงตัวอื่นเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าพัน นะ แต่ Barbatos เนี่ยเพิ่มมาเป็น เก้าพันห้าร้อย แล้วก็มาดูที่ skill ด้วยนะครับ ให้ดูรวมๆเนี่ยดูที่ค่า power นะฮะ Barbatos เนี่ยค่า power เฉลี่ยเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ ผมผมไปดูของตัวอื่นเนี่ยมันจะมีแบบมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน แล้วก็อาจจะมี สัก skill หนึ่งนะครับ หรืออาจจะไม่มีเลยก็คืออาจจะมีสัก skill หนึ่งที่กระโดดไป หกพัน กว่าอะไรเงี้ยแต่ Barbatos เนี่ยเฉลี่ย ค่า power มันก็อยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน เลยนะฮะ จะมีแค่ skill ที่สี่เนี่ยที่เบาที่สุด แต่ไอ้ skill เนี่ยมันนับเป็น skill range หรือว่า skill โจมตีระยะไกลนะ แต่ขนาดระยะไกลช่องมันก็น้อยมาก เดี๋ยวมาดูทีละ skill แล้วกัน skill หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโจมตีระยะประชิด ระยะหนึ่งช่องนะครับ power สี่พันสองร้อย ใช้ energy ยี่สิบ นะครับความแม่นยำร้อยหนึ่งไม่มี ข้อเงื่อนไขใดๆนะครับใช้งานได้ปกติ ต่อมานะครับ skill สอง หนึ่งถึงสองช่อง power สี่พันแปดร้อย เนี่ย อี เอ็น energy ยี่สิบหก แม่นยำร้อยนะครับ ค่า cri ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขเช่นกันนะ ต่อมา skill สามนะครับ เป็นระยะประชิด โจมตี หนึ่งถึงสอง ช่องนะครับ power ห้าพันสี่ร้อย นะฮะ อันนี้คือ skill แรกที่ดูจะแรงประมาณหนึ่ง ใช้ energy สามสิบสอง แม่นยำ ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส cri สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่มีเอฟเฟกต์ด้วยก็คือสามารถทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยความแม่นยำลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็มีผลประมาณหนึ่งสำหรับสาย tank หลาย ๆ ตัว บางตัวก็อาจจะเก่งหลบก็มีนะฮะ การที่ทำให้แม่นยำลดลงก็จะช่วยมีโอกาสลด damage ที่ได้รับลงได้นะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขในการใช้งานนะครับ คือคุณต้องเก็บค่า เอ็ม พี จากการโจมตีศัตรูเนี่ยให้ถึงระดับ Tension Max หรือสูงกว่านั้นนะครับ ถ้าถึง Tension Max แล้วก็มันจะมีขึ้น Super Charge อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดหลอดเต็ม Tension Max นี่น่าจะ เอ็ม พี สิบ หรือเปล่าผมจำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะ ต่อมานะครับ สกิลสี่นะครับ จะเป็นระยะที่บอกเป็นระยะไกลแต่ระยะถึงจะไกลมันแค่ สองถึงสาม ช่องเท่านั้นเอง Power สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ Energy สิบแปด แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ต่อมาสกิลท่าไม้ตาย สกิลห้านะจะเป็นระยะ หนึ่งถึงสาม ช่อง Power หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ซึ่งสูงกว่าแท้งตัวอื่นๆนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะ Energy ที่ใช้ สี่สิบห้า แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Absolute Hit อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน เท่าที่ดูน่าจะเหมือนกันทุกตัวแล้ว เป็น Absolute Hit ก็คือหลบไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่สนพวก Damage Reduction ทะลุ Damage Reduction ไปเลย ทำให้ศัตรูติดสถานะนะครับ พลังโจมตีลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา หนึ่ง turn อันนี้ก็ค่อนข้างจะคิดว่าเป็น debuff ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ น่าจะใช้เวลาไปตีกับบอสที่ตีแรงๆ ผมว่าอันนี้น่าจะใช้งานได้ดีมากนะครับ ก็จะช่วยลด damage ที่ได้รับทำให้ยืนได้นานขึ้นนะ ต่อมานะครับ สกิลติดตัว สกิลติดตัวแรกนะครับทำให้ Max เอช พี เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สองเด้ง E N หรือ Energy เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการเริ่ม turn นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะโดนการโจมตีประเภท beam เนี่ยเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Damage Reduction นะ อ่ะ ก็โดยรวมอย่างที่บอกไปว่าตัวละครนี้เด่นที่การเป็นแท้งก็จริง แต่ว่ามีความสามารถในการที่จะเสริม damage ให้กับปาร์ตี้ได้ด้วย ก็คือทำ damage ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่มันมันเทียบกับตัวที่เป็น Attacker หรือว่าเป็น ดี พี เอส ไม่ได้แน่นอนนะ แต่ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่ง อันนี้ก็เลยจะมี สอง ประเด็นหลักๆก็คือแทงได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็นแทงที่ดีที่สุด แต่แต่เลือดก็เยอะนะ ถือว่าเลือดก็เยอะนะครับ หมื่นสี่นี่ถือว่าเยอะ แล้วก็ช่วยทำ damage ได้ประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้แบบเด่นชัดขนาดนั้น แต่ก็แรงกว่า เท่าที่ดูแรงกว่าแท้งตัวอื่นๆนะฮะ ก็เป็นตัวละครที่ผมก็ใช้มาตั้งแต่เริ่มเกม เพราะว่าเปิดได้ด้วยแหละส่วนหนึ่ง สุดท้ายแล้วความจริงคือตัวที่ดีที่สุดอาจจะเป็นตัวที่คุณเปิดได้ก็ได้ <laughs> มันอาจจะเป็นอย่างนั้นไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เกลือมาก เกลือจริงๆ หาตัวละครเล่นอาจจะยากลำบากประมาณหนึ่งนะครับ ก็มีอะไรก็ใช้ตัวนั้นไปก่อนแล้วกัน แต่ว่าก็อาจจะมาดูในเรื่องของ สนามที่เล่นได้นะครับ อย่าง Barbatos เนี่ยจะเล่นเนื่องจากเป็นกันดั้มภาคพื้นดินนะครับ เอาไปเล่นกลางอากาศไม่ได้นะครับ พื้นที่กลางอากาศเล่นไม่ได้ แล้วก็เล่น ในน้ำทะเลก็เล่นไม่ได้นะครับ แต่จากที่เล่นมาส่วนใหญ่ผมก็หยิบ Barbatos จำได้ว่าทุกรอบนะครับ ผมยังไม่มั่นใจว่ามัน มันมีทำ เอ่อ ด่านที่มันเป็นภาคอากาศ หรือว่าภาค ภาคทะเลเนี่ย มาให้เล่น หรืออย่างอาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่ ไม่สามารถ <coughs> ไม่สามารถที่จะหยิบตัวละครนอกซีรีส์มาเล่นได้อะไรเงี้ย คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น ก็เลยไม่เจอนะครับ ผมยังไม่เจอปัญหาพวกนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ